ครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยฮะเราที่เราแกะกล่องกันเบื้องต้นคลิปเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยครับผมเขาเรียกว่า AirSuspension ของทาง OnAir นะครับผมสุดยอดจริงๆครับผมตัวนี้นะจ๊ะครับโคตรเท่ครับผมคันไอตัวอันนี้นะครับผมที่เราได้มาเป็นเซตแรกในประเทศไทยเนี่ย ใส่กับ Tesla Model สาม นั่นเองนะครับผมทาง Official ส่งมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เอาไปทีละอย่างแล้วกันนะครับเราไปที่โชคต้นแรกกันเนี่ยครับต้นด้านหน้าครับนี่ นี่ครับผมตัวถุงลมด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีโลโก้ OnAir รอบอันเลยนะครับดูความแข็งแรงนะแน่นอนนะ แล้วก็จะมีบอกว่าตรงรุ่นกับตัวอะไรครับอันนี้ครับ Tesla Model ทรี แล้วก็ Y Special นะครับผมข้อแล้วก็ OnAir นะครับผม งานสวยฮะดีนะครับผม อ่ะมาดูถุงลมด้านหลังต่อมาเลยครับผมนี่ครับผมก็จะแยกมาเป็นแบบนี้ด้านหลังนะครับ อืมสวยงามครับผมมี โลโก้แบบนี้นะครับผม โมเดลสามแล้วก็ Y นะครับผมนี่ OnAir นะครับเท่ๆนะจ๊ะคุณผู้ชมครับโอเค และก็ ตัวนี้คือจะเป็นโชคต้นด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า ก็จะมีนี่ครับผม OnAir แล้วก็เลขสามนะครับผม ที่ผมเพิ่งเห็นนะฮะด้วยความที่เราเจอนะครับผมนี่ครับสามารถปรับ hard and soft ได้ปรับแข็งอ่อนได้ครับหมุนเกลียวนี่ได้ครับผมอ่า ไฮไลท์อย่างนี้ที่อยากให้เห็นกันคือความหรูหราของตัวแทงลมด้านนี้เลยครับผมนี่ นะฮะข้างหน้าเป็นกระบอกลมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวระบบไฟของเขานะครับผมตัวให้สัญญาณนะครับผมมี ลมนะครับผม low on air high แล้วก็ปั๊มลมนะครับผมโอ้ ดูความพรีเมียมฮะคุณผู้ชมตัวนี้ที่เราสั่งมาเพิ่มเป็นเอ่อเขาเรียกว่า option เพิ่มเติมนะครับผมจะมีตัวนี้ด้วยครับติดตั้งไว้ในรถนะครับผมอ่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนปุ่มในรถนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตรงร่องของตรงคอนโซลด้านหน้าได้เลยครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมคือถุงลมนะครับผม OnAir นะครับคุณผู้ชมครับ มีรุ่นโมเดลสามครับผม แล้วก็โมเดล Y ครับผม แล้วก็จะมีสำหรับรถ segment ของทางเอาผ่าด้วยครับผมในตัวถุงลม OnAir นี่นะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะผมว่าคันแรกนะครับผมที่ร้านได้ทำไปจะออกมาสวยขนาดไหนนะผมเพราะคันนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีล้อเดี๋ยวมีโอ้โห part รอบคันนะครับทำให้สวยที่สุดในไทยคันหนึ่งแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมขอฝากช่อง YouTube Channel นะครับผม Facebook ไอ จี TikTok นะครับผม Autobahn วิวัฒน์ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจ ช่วงล่างนะผมแบบสบายนะครับผมเป็นถุงลมและก็ความสวยงามนะครับผมติดต่อมาได้เลยครับผมที่ ไลน์ แอด Autobahn นะผมเรามีขายเป็นแบรนด์ OnAir นั่นเองนะคุณผู้ชมครับโอเควันนี้ผมบูมนะผมขอลาไปก่อนกับถุงลม OnAir ตัวนี้นะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะวันนี้นะขอบคุณครับ บ๊ายบายวู้ฮู้